ครับผมสิพามาเบิ่งบอนไซสวนนี่ครับสวนลุงหมอดเด้อครับสวนลุงหมอด มาพ่อเพิ่นเปลี่ยนใบใหม่ครับมันงามมันงามครับอดทายบ่ได้ครับ มึงไปน้ำกันจักหน่อยครับเพิ่นเปลี่ยนใบใหม่สองสามกระถางครับ งามงามครับงามสุดยอดเลยครับ สวนเก่าอยู่เด้อครับสวนเก่าอยู่แต่เพิ่นเปลี่ยนใบใหม่ครับเปลี่ยนใบใหม่เพิ่นก็สิเปิดทางใหม่ใหม่อีกครับ ครับ สุดยอดเลยครับสวนลุงหมอดเด้อครับบ้านห้วยย่างครับ สุดยอดสุดยอดเลยครับ ผมสิพาไปเบิ่งจักกระถางสองกระถางเลยครับเบิ่งไปน้ำกันจักหน่อยครับ เต็มไปหมดแล้วครับสวนลุงหมอดเลยครับเต็มไปหมดเลยผมถ่ายข่าวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับ สุดยอดเลยครับ อย่างเมื่อเบิ่งฟังนี่ครับอย่างเมื่อเบิ่งฟังนี่จักหน่อย ครับแต่ละต้นครับแต่ละต้นครับ มะขามครับนี่มะขามแคะ มะขามแคะมะขามแคะสุดยอดเลยครับ ครับผมถ่ายข่าวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยเด้อครับเด้อ เบิ่งไปน้ำกันจักหน่อยครับเบิ่งไปน้ำกันจักหน่อยมาพอเล่าพอดีครับมาพอลุงเล่าพอดีเพิ่นกำลังรดน้ำรดหยังอยู่ ครับ มาเบิ่งช่วงเพิ่นเปลี่ยนใบใหม่ครับงามครับงาม ครับนี่ครับเพิ่นเปลี่ยนใบใหม่อยู่ครับ เปลี่ยนใบใหม่เปลี่ยนใบใหม่โอ้โหแต่ละต้นนี่ครับสุดยอดเลยครับ ครับนี่ครับ ครับกาสิประมาณนี้แหละครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ กสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ